สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามารวมตัวกันเพราะอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
เพราะจะจัดห้องสุขเกษมสมใจ
ใช่ วันนี้เป็นวันที่ห้องสุขเกษมสมใจของเราเสร็จแล้ว ห้องสุขเกษมสมใจสร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงใครคะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรคะ
สมใจ
สมใจห้องสุขเกษมใครบ้างที่อยู่ห้องสุขเกษมยกมือขึ้น โอ้โหเฉพาะห้องสุขเกษมค่ะ เพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องที่ครูใหญ่รักแล้วก็ห่วงมากที่สุด เราก็เลยใช้ชื่อห้องนี้ว่าห้อง
สุขเกษมสมใจ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดฉลองห้องนี้เลย ห้องนี้เฮียบิ๊กถือไว้ ได้การสร้างมาจากเงินบริจาคของผู้ปกครอง ผู้ปกครองคนแรกที่บริจาคก็คือ พี่บิ๊กใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่พี่บิ๊กบริจาคมา100,000 บาทตบมือให้พี่บิ๊กอีกครั้งค่ะ ยิ้มค่ะยิ้มให้เพื่อนๆยิ้มให้เพื่อนๆ นะคะ และจากนั้นก็ได้มาจากผู้ปกครองเก่าของนักเรียนที่ชื่อโจ๊ะเนะ50,000ซึ่งคุณแม่ไม่รู้จักเลย แต่เขาก็เอามาให้เมื่อเราเดือดร้อน เพราะฉะนั้นตบมือให้คุณพ่อคุณแม่น้องโจ๊ะเนะหน่อยค่ะ จากนั้นก็มี สมาคมศิษย์เก่ามหาลัยเกษตรศาสตร์ปริญญาโท ผู้บริหาร ได้มอบให้มาอีก50,000ในการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลตบมือหน่อยค่ะ แล้วก็มี จากเงินบริจาคซึ่งเราผู้ไม่ประสงค์จะออกนามอีก100,000 200,000 กับ 4,000 บาทค่ะตบมือหน่อยให้ผู้บริจาคทั้งหลาย จากนั้นล่าสุดก็มีไลน์ของคุณแม่น้อง ริวมานี่หน่อยค่ะริวมาหาคุณแม่ค่ะ คุณแม่ของน้องริวกับเพื่อนๆก็ช่วยกันมาอีก 20,000 บาทตบมือให้พี่ริวหน่อยค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะมีห้องนี้อยู่ได้ ใช่ไหมคะดีใจไหมคะเด็กๆที่ได้มาอยู่ห้องใหม่
ดีใจค่ะ
ใครอยู่ห้องสุขเกษมสมใจยกมือ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจทำไมคะ ตั้งใจอะไรคะเบล
ใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะบิ๊กซันล่ะต้องตั้งใจอะไรคะ
ตั้งใจครับ
ตั้งใจเรียนนะเอาละค่ะเดอะซันล่ะลูกต้องตั้งใจทำไมคะ ต้องตั้งใจทำไม ตั้งใจเรียนนะ ตบมือหน่อยแล้วใครอีกซันมาวินล่ะ ซันมาวินตั้งใจไหมคะ เฟิร์สลูกตั้งใจไหมโอ้โหเก่งมากเป๊ก ตั้งใจไหม เป๊กต้องตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็พี่เจงล่ะต้องช่วยดูแลน้องดีๆนะคะพี่เล็กอยู่ไหน พี่เล็กก็ต้องช่วยดูแลน้องดีๆนะคะพี่เล็กอยู่ห้องนี้อยู่ตรงล่ะลูก พี่ อยู่ตรงพี่ไอซ์นะคะไอซ์ยกมือสิลูกไอซ์ต้องทำไมก็ลูก เรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะบรูไนล่ะตั้งใจเรียนไหม ตั้งใจไหมคะอ๋อลืมม่อนอีกคนนึงไม่ได้ลืมค่ะยังไม่ถึงคิวม่อนสุ น้องรักโอ้โหแล้วก็นั่นอีกคนนึงเลยไอติมใช่ไหมคะตั้งใจเรียนกันทุกคนนะคะเราก็จะได้เรียนอย่างมีความสุขเอาเพื่อนๆร้องเพลงให้เด็กๆฟังหน่อยค่ะรอบรั้วชวนชื่นค่ะ 1 2 3 ดังๆค่ะโบ ที่นำปัญญาคือภาษาเดี๋ยวจะให้เด็กมาติดหัวใจ ถือไว้ก่อน รอบรั้วชวนชื่นเด็ก สมใจอาน้องฟ้าล่ะลูก เบส ร้องเพลงเลยค่ะลูกฟ้า ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะเพื่อเป็นทางการพิธีเปิดเราสร้างห้องนี้ด้วยความรักใช่ไหมคะและความระลึกถึงเริ่มจากกิติเอาหัวใจมาแปะเลยเริ่มค่ะ เด็กๆเข้าแถวกันเลยค่ะเด็กๆเข้าแถว เอาหัวใจปะตรงนี้แปะตรงนี้แปะตรงไหนแปะเลย เด็กๆแกะเอามาค่ะดิวลุกขึ้นเลยแถวแรกมาเลยแกะดึงค่ะเอามาแปะตรงนี้เดินเลย มาเลยฟ้าแกะ หนึ่งอันดึงมาแปะที่คุณยายค่ะ แปะทางนี้ค่ะ น้องฟ้าแปะทางนี้ค่ะคนเก่ง แปะเลยค่ะเก่งมากค่ะไปแปะอุ้ยสุพรีมแกะ เด็กโตเตรียมไปแกะเลยค่ะเด็กโตเอาคุณครูแจกให้เด็กโตเตรียมตัว อ๋อ เป็นยังไงคะ ละลูก ใส่เลยค่ะแปะเลยพี่แปะเลยค่ะ แปะค่ะ คุณพัดให้พ่อเหรอพัดพ่ออยู่ไหน พ่อมาช่วยลูกหน่อยสิ ไป เอาตรงไหนดีคุณพัด ไป เอาไป มาแม็กแกะแปะค่ะแปะตรงไหนแปะไปเลย แปะไปเลยเอาละค่ะแปะ เบสไหนหอมแก้มหน่อยสิคะพี่ไม่ได้หอมแก้มเลย ไปเลยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้หอมแก้มเลยเป็นยังไงเหรอ เอาละค่ะ เอาเลยเป็นยังไงคะคุณแม่กุ้ง เอาละค่ะแจกกันเลยแจกให้ทั่วเลยแล้วเดี๋ยวมาแจกค่ะเร็วเอาเฮียบิ๊กถือ ค่ะเจนแกะ
ไปค่ะ
ลุกขึ้นเดินเลยค่ะลุกขึ้นเดินเลยวัดสุเราวันนี้ยังไม่ได้หอมแก้มเลยค่ะหอมแก้มหน่อยสิเดี๋ยวนี้ ไม่เคยได้หอมเลยนะ เอาละค่ะอุ้ย แกะหนึ่งอันค่ะเอาไปแปะเลยค่ะแปะตรงไหนได้ทุกที่เลยตามใจเลยอยากแปะตรงไหนแปะเก่งมากอุ้ยเก่งสุ เอาละค่ะสูเลยแปะเลย เบล อันนี้เบลศิษย์รักของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเนี่ยฮะ แปะเลย เอาละค่ะมอน แปะเลยเก่งมาก มอนแปะสวัสดีผู้ใหญ่เอ้ยไม่เห็นมีใครสวัสดีคุณยายเลยแปะแล้วไม่มีใครสวัสดีคุณยายสักคนเลย ค่ะเก่งมากค่ะรัก พี่อิงค่ะ เอาของพี่อิงมีแล้วก็เอาของที่พี่อิงเลยค่ะใครมีแล้วแปะเองเลย ดีมากค่ะพี่อิงโอ้โห สวัสดีคุณยายโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ มีแล้วยังคะลูกแก หนึ่งอันเอาไปแปะลูกไอติม ไปค่ะแปะ โอ้โหน้องมีนน่ารักมากมาให้แม่หอมแก้มน้องมีนหน่อยค่ะทำไมมีน่ารักอย่างนี้มีนขอหอมแก้มหน่อยค่ะลูก น่ารักมากอากี้ล่ะแปะโอ้โหเด็กเก่งมากค่ะลูก ค่ะอากี้แปะ แปะทางนี้ค่ะลูกอากี้แปะ แปะข้างล่างก็ได้ค่ะลูกตรงไหนก็ได้อย่าไปพับตัวอักษรลูก เอาละค่ะ ไม่เป็นไรลูกเด็กเขาจะแปะยังไงให้เขาแปะ แปะเลยค่ะลูกข้างล่างก็ได้ค่ะสวัสดีคุณยายและยังขอบคุณค่ะและยังไอ เอาอัพเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ กลับไปบ้านต้องตั้งใจเรียนนะคะไปเรียนที่ไหนก็ตั้งใจเรียนเข้าใจไหมคะ แล้วจมูกแล้วไปแกะอะไรมาคะนั่นน่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปแกะมันลูกดีมากค่ะสวัสดีคุณยายหรือยังโมโม เอาละค่ะ เอาละค่ะต้นเก่งมากสวัสดีคุณยายหรือยังคะ เบลคุกเข่าสวัสดีคุณยายด้วยค่ะเด็กๆโตแล้วไม่ใช่มายืนข้างหัว พี่มิง ดีมากค่ะแปลให้สวยเลยค่ะ ดีมากค่ะมุ้งมิงจูเนียร์แปลให้สวยสวัสดีคุณยายหรือยัง สวยๆลูกไปไอ้ล่ะ เดินทางนู้นลูกเดินทางนู้นลูกเดินอ้อมไปทางนู้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะหกล้ม สวัสดีค่ะเก่งมากในพานล่ะคะลูก แปะ เอาละค่ะแปะสีขาวข้างล่างนี่บ้างก็ได้ค่ะลูก เก่งมากค่ะพี่ดิวล่ะลูก พี่เจนพี่เล็กมีหรือยังเอาเจบิ๊ก